234บารมีบอนสวัสดีจ้าวันนี้มีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจะส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทร 064-931-0997 นะครับแดงๆด้านหน้าพี่ๆตรงนี้นะครับพี่นี่คือชายชนนะพี่กระถางสีป้ายแดงสวยแสบตาครับผม ป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะพี่รับประกันความเฟิร์นแดงสวยจริงๆ150 บาทครับพี่ๆใครที่มีชายชนอยู่แล้วแบบลุ้นแบบว่าใบต่อใบให้แดงแบบนี้นะครับพี่ มันยากซะเหลือเกินผมบอกเลยแต่ถ้าอยากไม่รอลุ้นนี่เลยครับพี่150 บาทชายชนผมรับประกันให้คัดไซส์แม่พันธุ์มาผ่า มีแต่แดงกับแดงนะพี่ <laughs> อันนี้พี่คือของพี่ลุ้นแดงใช่ไหมชายชนที่ว่ามีเขียวๆกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมของผมนี่ลุ้นให้เขียวผมบอกเลย <laughs> แดงจริงๆแดงจริงๆพี่ดูเนี่ยอย่างเงี้ย สุดๆป้ายสวยแจ่มเลยครับพี่150 บาทครับชายชน นี่ แดงๆแจ่มแจ่ม150ทุกต้นเลยครับพี่ เลือกแบบว่านี่วางอยู่ด้วยกันเป็นดงเลยสวยๆเลือกไม่ได้บอกเลยบอกให้ผมเลือกให้เดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่เดี๋ยวผมเลือกสวยๆให้พี่ๆไปเลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็ ขี้เหร่ขี้เหร่เก็บไว้ที่ผมเอง อันไหนสวยไม่โดนใจผม นู่นเลยเนรเทศลงข้างรั้วหมดเลยคัดแต่สวยๆแบบนี้มาให้นะครับพี่ชายชน150 บาทเนาะ ด้านนี้กระถาง5พญาดำรงราชานุภาพใบสวยมันเงาสวยสู้แดดแบบนี้ครับพี่พญาดำรง250 บาทครับกระถาง5นิ้วใบมันเงาเงาแบบนี้เลยครับพี่นี่เห็นไหม สวยสู้แดดมากโดนแดดสะท้อนสวยเลยอันนี้เลี้ยงในตู้ได้นอกตู้ยิ่งแจ่มนะครับพี่พญาดำรงเนาะเลี้ยงนอกตู้ก็ได้ครับพี่ในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ได้ ใบมันเงาสวยๆ250 บาทครับพี่พญาดำรงราชานุภาพนี่ไซส์กระถาง5ใหญ่ๆกันเลยจ้ะใหญ่ๆกันเลย ด้านนี้เป็นน้องฟูจิ หรือโวคาโนแผงนะพี่ชื่อใหม่ชื่อว่าฟูจิภูเขาไฟฟูจินี่แหละพี่สวยๆ750 บาทครับพี่โวเคโนแผง หรือว่าฟูจิภูเขาไฟฟูจิหน้าสวยๆนะพี่จะด่างชมพูออกส้มหน่อยเนาะนี่เนาะ อันนี้ใบ ใหม่เนี่ย จะละเลือกออกส้มๆหน่อย ด่างสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดเลยนะครับพี่ด่างทุกใบเลย ฟอร์มกระถาง 5.5 นิ้วล้นๆครับพี่750 บาท โวเคโนแผงหรือว่าน้องฟูจินะครับ สวยๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นซับเจริญซับเจริญครับพี่ ซับเจริญ200 บาทนะครับพี่กระถาง5นิ้วซับเจริญ200 บาท แล้วก็มี มณีเมืองนนท์มณีเมืองนนท์หน้าแผงนะครับพี่หน้าแผงชมพูเนาะถ้าหน้าปกติดั้งเดิมอ่ะเขาจะเป็น พื้นใบแดงอมน้ำตาลแล้วก็ด่างแดงอ่อนๆนะพี่เนาะอันนี้จะเป็นหน้าแผงหน้าแผงหน้าแถง <laughs> หน้าแผงหน้าแถงอะไรล่ะฮะหน้าแผงหน้าแผงไม่ใช่หน้าแถงนะหน้าแผงพื้นใบเขียว ด่างชมพูเม็ดชมพูสวยๆกระถาง5นิ้วนะพี่มณีเมืองนนท์นะพี่มณีเมืองนนท์เนาะแบ่ง600บาทครับพี่600บาทแล้วก็นิยามรักต้นนี้ไม้ป้ายชมพูครับนี่ป้ายชมพูเม็ดแดงนิยามรักหลอดใหม่มาเลยจ้านี่นิยามรัก700บาทครับผมนิยามรักไม้ยังน้อยอยู่เลยน้อยมากไม้ใหม่ ยังมีน้อยในตลาดนะพี่700บาทนิยามรักกระถาง 5.5 นิ้วนะครับผม 5.5 นิ้ว นี่ป้ายชมพูเม็ดแดงสวยๆแจ่มๆอ๋อมีตรงนี้ต้นหนึ่ง นี่นิยามรักนะครับนี่นิยามรักเนาะ รูปงามนามเพาะอีกเช่นเคยจ้ะ700ด้านนี้เทพคีรีเทพแห่งขุนเขาบอนกาบป้ายครับพี่ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากกระถาง5นี่คือล้นแบบมะหือมาเบิ่มๆเลยนี่ มะหือมา นี่300บาทนะพี่เทพคีรีเนาะหลอดใหม่มาแล้วจ้า ป้ายทุกใบเลย อันนี้ใบเบี้ยนะพี่ใบเบี้ยนี่คือป้ายยังไม่ทิ้งเลยใบล่างใบล่าง นี่เทพคีรีนะครับ300บาท สวยๆลูกไม้ เขียวเหลืองแท็กซี่ครับพี่เขียวเหลืองแท็กซี่นี่เหมือนแท็กซี่ไหม เป็นพื้นใบเขียวป้ายเหลืองนะครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าครับลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่า พื้นใบเขียวป้ายเหลือง750บาทนะพี่ ลูกไม้ผ่าเขียวเหลืองแท็กซี่นี่เขาเรียกว่าเขียวเหลืองแท็กซี่เลยเหมือนแท็กซี่เลยพื้นใบเขียวป้ายเหลือง750บาทนะครับด้านนี้เป็นณเมืองนนท์แผงโอ้โหใบใหม่ เปิดด่างเหลืองทองสวยมาเลยครับพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์300บาทนะพี่ตอนนี้เนาะ300บาทกระถาง5นิ้วนะ กระถาง5นิ้วหน้าแผงแผงสวยเลยประเด็นคือแผงสวยไม่ได้แผงขี้เหร่นะพี่ใบใหม่เหลืองทองสวยเลยนี่ใบใหม่มือที่ผมแตะเห็นไหม300บาทนะครับ มีณเมืองนนท์แผงแล้วก็มามีมะนีมั่งพี่มณีแผงมณีแผงต้นนี้แผงสวยรอดใหม่ แจ่มจัดแล้วคือต้นใหญ่มากนะพี่ใหญ่มากพี่ดูกระถาง 5.5 นิ้ว โอ้ยน้องมีหนอแล้วจ้า อ่ะนี่ครับพี่หนอด่างออกมาเลยหนอน้อยหนอน้อยนี่เห็นไหม นี่อยู่ข้างๆหลอดใหม่พี่โอ้โหหลอดด่างหลอดด่าง ไม้หัวพร้อมหน่อเลยต้นนี้มานีร้อมเพชรเอา700พอพี่อ่ะ700บาท700บาทมีหน่อน้อย700มณีล้อมเพชรแผงพร้อมหน่อ700คุ้มๆครับพี่หลอดใหม่สวยจึ้งพร้อมหน่อเลย700บาท เอาไปอัพกระถาง8ลงฟอร์มใหญ่ดีไหม อ่ะลองแบ่งก่อนแล้วกันเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวถ้า ไม่ไปยังไงผมก็เดี๋ยวค่อยไปลง8อีกทีหนึ่ง700สวยคุ้มๆครับพี่สวยคุ้มๆ แล้วก็ด้านนี้มีวิมานดินไม้หน่อ300บาทครับพี่หน้าด่างเข้มๆเลยสวยๆวิมานดินต้นนี้มีดอกด้วย ก็ถ้าใครจะไปผสมดอกก็ให้ได้นะพี่ต้นนี้ก็ปล่อยเหมือนกันอ่ะ300เท่ากัน มีดอกให้ด้วยวิมานดินไม้แยกหน่อนะครับนี่ สวยแบบเข้มๆกันเลยเข้มๆกันเลย300บาทวิมานดินไม้แยกหน่อนะครับอันนี้มีดอกให้ดอกไปด้วยเลยกระถาง5นิ้วนะครับ กระถาง5วิมานดินสวยๆอ่ะ ด้านนี้เพชรตาแมวเลยมาได้ไงเพชรตาแมวใบกลม นี่ไงใบกลมน่ารักตะมุตะมิด่างสวยนะพี่เหลือต้นสุดท้ายแล้วหมดแล้วเพชรตาแมว700บาทครับพี่700บาทเพชรตาแมวเพชรตาแมวกระถาง5ต้นใหญ่มาก นี่ต้นสุดท้ายนะพี่หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เพชรตาแมว700 บาทสวยๆนะพี่ แล้วก็มีไม้เก่าหายากไม่ค่อยมีเอาใครเอามาทำจำนวนในปล่อยในตลาดพี่ชื่อว่าปฐมนนท์ นี่ป้ายแจ่มๆแบบนี้เลยครับพี่ป้ายแจ่มๆแบบนี้เลยนะมังนไอปฐมนนท์กระถาง5ครับพี่300 บาทครับ300 บาทต้นใหญ่ๆป้ายแจ่มๆ ปฐมนนท์นะครับปฐมนนท์ กระถาง5เนาะพี่นี่ ป้ายสวยแจ่มมาก300 บาทนะครับ300 บาทตรงนี้มีทรัพย์เจริญอีกต้นหนึ่งเดี๋ยว เด็ดใบนี้ถึง นี่ก็แจ่มเนี่ยทรัพย์เจริญ200 บาทนะครับพี่เนาะต้นนี้กระถาง5ใบกลม หลอดใหม่กำลังกลางสวยแจ่มมาก200นะครับนี่ทรัพย์เจริญ นี่ปฐมนนท์มีเก็บได้เก็บนะพี่หมดรุ่นแล้วหมดรุ่นแล้ว เพราะว่าไม่รู้จะได้ผ่าเมื่อไหร่เพราะว่า เป็นไม้ที่อย่างต้นแม่ที่ผมผ่าเนี่ยคือเขาให้หัวน้อยมากนะพี่เนาะ ผ่าได้ไม่กี่ชิ้นเองแล้วก็ขึ้นมาก็ต้องมาคัดที่มันไม่ป้ายอีก ไม่ป้ายก็ออกไปก่อนอันนี้คือคัดไม่ป้ายมาให้พี่ๆเนาะ300 บาทนะมีปฐมนนท์ป้ายสวยมาก ทางโน้นทางโน้นเดินโน้นก่อนมีอะไรเอ่ย มีเทพพบุตรครับพี่ใบกลม ใบกลมด่างป้าย ออกม่วงนะพี่เนาะชมพูออกชมพูม่วงเลยกระถาง5 นิ้ว นี่ต้นนี้350แล้วกันบีต้นนี้350ใบกลมสวยๆกระถาง5 นิ้วเทพพบุตรนะครับ ป้ายออกชมพูอมม่วงเลย นี่กระดูกเข้มสวยมาก350เทพพบุตรนะครับเทพพบุตร แล้วก็มีตรงนี้มี ทรัพย์พูนผล ทรัพย์พูนผลต้นนี้350แล้วกัน350เนาะทรัพย์พูนผลกระถาง5 นิ้วด่างสวยๆใบใหม่ด่างฮับครึ่งใบนี้นะมีใบนี้ใบใหม่นะฮับครึ่งฮับครึ่ง350ทรัพย์พูนผลนะครับ นี่เปื้อนน้ำหน่อย แล้วก็มี9ทับใหญ่9ทับใหญ่ตรงนี้นะพี่9ทับใหญ่ใหญ่จริงๆดูใบเท่าฝ่ามือนะพี่ต้นใหญ่ กระถาง5ล้นมาก9ทับใหญ่ๆผมยกไม่ได้เลยวางอยู่ด้วยกันใบมันซ้อนกันอยู่อ่ะ นี่ครับพี่ต้นนี้แบ่ง350พี่ต้นใหญ่ ไซส์แม่พัน9ทับใหญ่ๆเลยนี่9ทับ350นะพี่ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้ว9ทับนี่ใบนี้ก็ใช่ต้นเขานะพี่ต้นนี้ แบ่งต้นสวยๆให้ต้นนี้เลยแล้วกันนะพี่350 9ทับใหญ่ ไซส์ตั้งแม่หรือจะต้นนี้ก็สวยนะพี่ใบใหม่เปิดเหลืองทองมาเลยเนี่ย9ทับเดี๋ยวผมเปิดนี้ก่อน น่าจะยกได้อยู่ตรงนี้ยกให้ดู ให้ดูไซส์ให้ดูไซส์ นี่ นี่ต้นนี้ครับพี่ นี่ ใหญ่ๆ ไซส์แม่พันธุ์ครับพี่359ทับใบใหม่อันนี้ออกเหลืองทองนะ ใบอื่นๆออกด่างแดงนะพี่สวย เป็นหน้าแดงหน้าแดงใบใหม่ออกหน้าแดงทอง9ทับ350นะครับพี่350เนาะ9ทับใหญ่ๆสวยๆกันเลย ตรงนี้มี สาวนครชัยศรีกระถาง8นิ้วครับพี่กระถาง8นิ้วอันนี้ยุบแล้วขึ้นใหม่ตอนนี้มา4ใบแล้ว <laughs> ตอนแรกเป็นฟอร์มพุ่มมากนะยุบผมว่าน่าจะยุบลงหัวพี่ยุบลงหัวแล้วก็ตอนนี้ ขึ้นมาใหม่สาวนครชัยศรีใหญ่กระถาง8นิ้ว เอา700บาทแล้วนะพี่ต้นนี้700เนาะยุบยงหัวไปแล้วขึ้นใหม่ ใบใหม่ด่างสวยด่างสวยมากสาวนครชัยศรีใหญ่ๆกระถาง8นิ้วนะครับพี่700บาทตอนนี้ แล้วก็มีเพชรพระนครสวยแจ่มจึ้งกระถาง6แจ่มจริง เพชรพระนครครับพี่นี่ เพชรพระนคร550บาทครับพี่เพชรพระนครกระถาง6นิ้วด่างสวยๆฮาร์ป3ใบติดต่อกัน แม่ผมได้อยากลุ้นไปต่อไปเลยไปต่อไปน่าจะฮาร์ปหรือเปล่า550ได้เพชรพระนครเนาะสวยๆจ้ะ แล้วก็มีตรงนี้ฟอร์มกอพร้อมมีหน่อ มงกุฎจักรพรรดิครับพี่มงกุฎจักรพรรดิพร้อมหน่อนะ มงกุฎจักรพรรดิกระถาง6นิ้วอันนี้หน่อเขานี่หน่อด่างดีเลยด่างทุกใบเลย3ใบ นี่ ไม้มีหัวมีหน่อมงกุฎจักรพรรดิต้นนี้เอา400บาทแล้วกันพี่400บาทมงกุฎจักรพรรดิ ใหญ่ๆนี่ด่างต้นแม่ก็ด่างสวยนะพี่แล้วก็หน่อก็ด่างมาทุกใบเลย3ใบไม่มีหลุดสักใบเดียว มงกุฎจักรพรรดิไม้ใหม่ พร้อมหัวพร้อมหน่อ400บาทนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น บัวแก้วเกสรด่างเหลืองสวยเลยจ้ากระถาง6นิ้วไปเดี๋ยว ผมให้ดูนี่ บัวแก้วเกสร นี่ ไม้ใหม่ต้นใหญ่ ด่างสวยๆนะพี่750บาทครับบัวแก้วเกสรเดี๋ยวผมให้ดูต้นเล็กก่อนต้นเล็กเขาจะออกมาหน้านี้นะพี่เนาะนี่ ตอนเล็กๆเขาจะออกขาวมาก่อนเดี๋ยวออกเหลืองตอนโตสวยมากต้นนี้แบ่ง500ครับพี่ที่ผมถืออยู่นี่เนาะกระถาง5บัวแก้วเกสรบัวแก้วเกสร บัวแก้วเกสร500บาทนะพี่กระถาง5นิ้วอันนี้ตอนโตให้ดูตอนโต จะเป็นหน้านี้แต่ต้นโตนี่ก็ปล่อยนะพี่750ต้นใหญ่หน้าเหลือง ใครชอบแบบว่าเอาไปเลี้ยงแล้วใหญ่เลยนะพี่นะ ต้นนี้เลยครับพี่คุ้มๆมีต้นเดียวกระถาง6นิ้ว750บาทบัวแก้วเกสรนะพี่แล้วก็มีอันนี้ด่างสวยเลย ฟอร์มพุ่ม แต่ไซส์ drop เล็กลงมาเอา500นะพี่ต้นนี้ไซส์เล็กลงมา500 500ต้นใหญ่750บัวแก้วเกสร สวยมากครับพี่สวยมาก ตั้ง เดี๋ยวจะมีตรงนู้นเดี๋ยวมีเหมือนจะเห็นดาราจักรวาลครับพี่เหมือนจะเห็นดาราจักรวาล อันนี้ชายชนอีกฝากฝั่งหนึ่งสวยมากครับพี่แดงแป๊ดชายชน150 บาทนะครับดาราจักรวาล ดาราจักรวาลสวยๆจ้าด่างเทพๆครับพี่กระถาง5 นิ้ว ดาราจักรวาลแบ่ง เดี๋ยวนะ ดาราจักรวาล อ่ะ ดาราจักรวาลแบ่ง 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาทดาราจักรวาล ด่างสวยเทพๆจ้ะด่างสวยเทพๆ น่าจะเหลือต้นเดียวแล้วพี่เพราะว่ามีแบ่งไปแล้วต้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือยังไม่เห็นขึ้นเลยไม่รู้เน่าหรือเปล่านะเหลือต้นนี้ดาราจักรวาล ไม้ใหม่รูปงามนามเพาะชื่อก็แจ่มพี่ ชื่อแบบโอ้อลังการมาก แล้วก็ไม้ก็น่าสวยนะพี่นะแบ่ง 1,200 นะพี่ดารา จักรวาลนะครับดาราจักรวาล 1,200 บาทสนใจต้นไหนก็โทร 064-931-0997 3ต้นส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมจะมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับพี่ๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ช่องให้ด้วยนะครับพี่นะแวะผ่านไปผ่านมาแล้วไม้ที่สวย234บารมีบอนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ